บัดนี้เป็นครั้งที่ 54 ตรงกับวันที่ 2 มกราคม 2569 ข้าพเจ้า นายนพรัตน์ พุ่มมณี ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane มหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลหาตุหิ เทวตาเยปุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ อัตโขจตุนังสุทธวาสากายิกานังเทวานังเอตัทโหสิอายังโขภควาสักเกสุวิหรติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิกโลตาตุหิ เทวตาเยปุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยันนุนะมะยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัญเจกา คาถาภาเสยามาติ อัตโขตาเทวตาเดเสยะทาปินามะภลวาปุริโสสัมมันทิตังวา พาหังปาสาเลยะปสาลิตังวาพาหังสมิเชยะอเมวะเมวะ สุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุละหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทวตาเอกมันตังอัตถังโสเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิ มหาสมโยปวารสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปปรชิตาสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิ ตัตตะภิกขโวสมทาหังสุติตังอัตตโนอุชุ กมะกังสุสารทิวะเนตานิขเหตวาอินทริยานิลักขันติปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสนิเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปรีคังอินทขีลังโอหจจะมะเมชา เตจารันติสุทาวิมาลาจักขุมัตตาสุทันตาสุสุนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสนิเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิ พุทธังสรณังคตาเสนะเตคมิสันติอปายะภูมิง ปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสิ เยปุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาโหติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ เยปิเต ภิกขเวเหสุอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาเหสุเสยตาปิไมหังเอตระหิ เยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาภวิสันติเสยทัปปิไมหังเอตระหิ อจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิจิตยิสามิเทวเกเทวกายานังนามามิ เทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาตสาธุกังนามะมนสิโลกาตภาสิสามิติ เอวังพันเตติโขภิกขุภควโตปัจจันโสสุงภควาเอตทโวจะ สีโลกามนุกัสสามิยัตถภูมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขพลังปหิตตาสมาหิตาพุทธุสิหวะสัลลินาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนะสาสุทธาวิปสันนมนาวิลาภิโยปัญญสเตสัจวาวเนกปิลวัฏเวตโตอมตยิสัทธาสาวเกสาสเนรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตตปมะกะลงสตวาพุทธศาสนัง เตสัมปาตุระหุยานังอมนุสสะ นัทัสนังอเปเกสตมัตตะขุงสหัสสังอัฏฐสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสาตพัทสุงอเปเกนันตมัตตะขุงทิสาสัพพะอุภาลหุงตัญจัสสัพพังอภิญญายะวาวกิตวานจักขุมาตโตอมันตยิสถาสาวเกสาสเนรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาตภิกขโว เยโวหังกิตยิสามิกิระหิอนุปุปโสสัตตสหัสสาวยักขากุมมากปิลวัฏวา อิทิมันโตชุติวันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามงภิกขุนังสมิติงวนังชัสสหัสสะเหมวัตตายขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติวันโตวนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคีลาสิตหัสสายักขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติวันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสระสสหัสสายักขานานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติวันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายขานานาตวนิโนอิทิมันโตชุติวันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโลราชาคิโก เวปุลสานิเวสนังปิโยนังสตตสหัสสังยขานังปริยุ ปาสติ กุมพิโลราชาคิโกโสปะคสมิติงวนังปุริมันจทิสังราชาทัตตาลัทโถปสาสติคันทัพพะทังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตปิตสะพะหโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติวันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจทิสังราชาวิรุณโหตปัสสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสะพะหโวอินทนามามหาพลา อิทิมันโตชุติวันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสะพะหโวอินทนามามหาพลา อิทิมันโตชุติวันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตานันจทิสังราชากุเวโรตปัสสาสติยคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตติสัสสะพะหโวอินทนามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมะทิสังทัตตาลโตทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตตรังทิสัง จัตตโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทัตทัลละมะนาอัทังสุ วเนกปิละวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัจจนิกาสทา มายากุเรนตุเวเรนตุวิภูจวิภูโตสหะ จันทโนกามเสฏโถจนิตุมันตุนิมันตุจะปานาโตโอปามัญโย จะเทวสุโตจะมาตลิจิตตเสโนจะกันตโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมทะลุสุริยวจสาเอเตตัญเยจราชาโนคันทัพพสหราชูภิ โมทมานาภิกมงภิกขุนังสมิติงวนังอัตตาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตัจกา กัมพลสัตตละอาคูปายาคาทยาติภิยามุนาทตลัทธจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวันโนมหานาโคโสปะคสมิติงวนัง เยนาคาราเชยสหสาหารันติทิพาทิชาปักขีวิสุทธจักขูเวหายสาว เตวนามัชฌปัตตาติตาสุปนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคาราชานามาสิ สุปนัตโตเขมมะกาสิพุทโธสันหหิวาจาหิอุปวหยันตานาคาสุปนาสารณมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตา ภาตโลวสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมา อสุราธานาเวคสาเวปาจิตติสุจิตติจะ ปหาราโทนมุจิสหสัตตัญจะปริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันไนหิตวาภลิงเสนัง ลาหุปัตถปมาคมุงสัมมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจายสสาสหะ เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทะเสเตสัทธากายาสัพเพนานัตตวันิโนอิติมันโตชุติวันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนตุจะเทวาสหารีจะอสมาจะทุเวยมาจันทัสสุปานิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตา สุริยสุปานิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานักขตานิปุรกิตวาอาคูมันทวาลาหกาวาสูนางวาสโวเสโตสโกปะ สมุตินทโนทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกมงภิกขุนังสมิติงวนัง อัตถุสหภูเทวาชาลามัคขิสิขาริวะอาริตกาจโรชาจะอุมาปุพพนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเลยะลุจิลาอาคูอาคูวัสวเนสิโน ทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกมงภิกขุนังสมิติงวนัง สมนามหาสมนามานุสามานุสุตตมาจิตตาปัตุสิกาอาคูอาคูมโนปัตุสิกา อัตคูหรโยเทวาเยอัจโลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโนทะเสเตทัสทากายาสพเพนานัตตวนิโนอิจมันโตชติวันโตวนวันโตยสัสสิโน โมทมานา อภิกามงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากลุมหาอารุณาอาคูเวคานาสาสหะโอทาตะไคหาปาโมขะอาคูเทวาวิจักขณาสัทธามัตตาหารคชามิสกาจายสัสสิโน ทานายังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทะเสเตทัตถากายาสพเพนานัตตวนิโนอิทมันโตชุติวันโตวนวันโตยัสสิโน โมทมานาอภิกามงภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยาดุสิตายามากัตกาจายสสิโนสัมพิตกาลามเสฏฐาโชตินามาจะอาสวานิมานาลติโนอาคู อัตคูปาลนิมิตาทะเสเตทัตถากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติวันโตวนวันโตยัสสิโน โมทมานาภิกามงภิกขุนังสมิติงวนัง สัตเถเตเทวานิกายาสพเพนานัตตวนิโนนามันวะเยนะอาคันชุงเยจันเยสัทธิสาสหะปวุฒชาติมังคีลังโอคตินะนะมานะสาวัง ทักเขโมคะตลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภัมมะปรมัตโตจะปุตตาอิติมัตโตสหสนังกุมารโรติโสจะโสปะคะสมิติงวนัง สหัสพัมมโลกานังมหาพัมมะพิติตติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโส ทัสเสถาอาอิสลาอาคูปัญเจกวะสวัตถิโนเตสัญจมัจจโตอาคาหริโตปริวาริโตเตจัสสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสภมะเก มาลเสนาอภิกามิปันหกนัสสะบันิยังเอถะคตถะปรถะลาเคนะพันธมัตตุโวสัมมันตาปริวาเรถะมาโวมุตินจะโกจินัง อิติตตมหาเสโนกันหเสนังอเปยสิปนินาตลามหัจจะสลังกตวานะเพระวังยะถาปวุสโกเมโคธนยันโตชวิสุโก ตถาโสปัจจุทาวัติสังกุตโทอสวังวเส ตัญจสัพพังอภิญญายะ วาวกิตวานะจักกุมาตัตโตอมัญญาติสัทธาสาวเกสาสเนระเต มาละเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอตัปปมากะลงสุตวาพุทธศาสนังวีตาลาเกหิปกามงเนสังโลมัมปิอินทยุงสัพเพวิชิตาสังคามาพยาติตายสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ